เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องคะสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ดูค่ะต้นมะละกอต้นเล็กๆนะคะ แต่ว่ามีดอกออกมาให้เราเห็นแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า เราใช้อะไรในการช่วยบำรุงต้นมะละกอนะคะ ให้ใบเขียวงาม ต้นโตเร็วแล้วก็มีดอกเร็วนะคะ มาดูกันนะคะว่า เราจะทำยังไง เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ แม่หมูฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมูก็พามาทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็ส่วนประกอบของเราก็ง่ายๆเลยนะคะ หลักๆของเราก็คือไข่นะคะ จะเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้เนาะมีกะปิแล้วก็ผงชูรสน้ำปลาแล้วก็น้ำเปล่านะคะ เพียงแค่นี้เองนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็น สิ่งที่เราจะนำมาใช้ในการทำ น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็จะ ทำจุลินทรีย์ง่ายๆนะ เดี๋ยวพาไปทำนะคะ ทำยังไงมาดูกันค่ะ ไข่ที่เราใช้เนาะจะเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ ที่แม่หมูใช้จะเป็นไข่เป็ดนะคะ ฟองใหญ่ๆใบสีขาวนี่ก็คือไข่เป็ดเนาะ ก็มีไข่ไก่เหลืออยู่ใบหนึ่งเนาะค่อนข้างที่จะเป็นไข่เก่าอยู่นะคะ ก็พอดีมีไข่เป็ดเยอะก็ใช้ไข่เป็ดเยอะเนาะวันนี้จะใช้ไข่ทั้งหมด 5 ฟองนะคะ จะใช้ไข่เป็ด4 ฟอง แล้วก็ไข่ไก่ 1 ฟองนะคะ ก็ตอกไข่แล้วก็เปลือกไข่ก็เก็บไว้ข้างๆนะคะ เราไม่ต้องทิ้งนะคะ ก็ลำดับต่อไปก็ผงชูรสนะคะ ก็ให้กะกะเอาก็ได้เนาะตามจำนวนไข่เลยนะคะ ไข่1ฟองผงชูรสก็1ช้อนเนาะปกติก็จะเป็นช้อนโต๊ะนะคะ แต่นี่จะเป็นช้อนชาแต่ว่าก็ เทให้เลยช้อนไปหน่อยเนาะประมาณ 5 ช้อนโต๊ะนะคะ <laughs> ผงชูรสจะเป็นผงชูรสชนิดไหนก็ได้นะคะ แล้วก็กะปิเนาะกะปิก็ไม่มีสูตรตายตัวเช่นเดียวกันนะคะ ก็ใส่ไปเลย สูตรที่เราทำไม่มีสูตรตายตัวไม่ต้องวัดต้องตวงให้ยุ่งยากนะคะ ก็กะเอาค่ะ ประมาณนี้เลย ก็ทำหลายครั้งแล้วเนาะกะปิ กระปุกนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำปลานะคะ ก็เช่นเดียวกันเนาะกะกะเอานะคะพอดี <laughs> กะปิของเราติดช้อนนะคะ ก็ไม่มีสูตรตายตัวเช่นเดิมนะคะ น้ำปลาก็ ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ ใส่ไปเลยง่ายๆนะคะ ก็น้ำปลาขวดนี้ก็ทำหลายครั้งแล้วเช่นกันนะคะ ก็ทั้งผงชูรสกะปิน้ำปลาก็ทำประมาณ2ครั้ง3ครั้งแล้วนะคะ ก็ คนให้เข้ากันนะคะ ตีตีเนาะช้อนไม่ได้นะเอาต้องเป็นส้อมละกันนะคะ ตีตีคนคนตีตีคนคนนะคะ ให้มัน เข้ากันเนาะ ค่ะจัดไปค่ะ ก็เป็น สูตรและวิธีการทำที่ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรานำไปใช้กับผักและต้นไม้ของเรามัน ทำให้ผักและต้นไม้สวยงามขึ้นจริงๆนะคะ ก็จะได้จาก สารอาหารจากไข่แล้วก็พวกน้ำปลาผงชูรสกะปิอะไรต่างๆก็ดีนะคะ แมลงวันก็มานะคะ เขาได้กลิ่นของไข่เขาจะชอบมากๆเลยนะคะแมลงวัน ค่ะ ก็ทำการบดบดขยี้ขยี้บี้บี้บี้ให้เล็กหน่อยนะคะ ก็ เท่าที่ทำได้เนาะไม่จำเป็นต้องละเอียดอะไรมากมายก็ได้ ละเอียดก็ดีก็แล้วแต่นะคะ ก็เราทำได้ประมาณนี้ก็ใส่ไปเลยนะคะ ก็วันนี้แม่หมูก็จะทำ ประมาณ ขวดน้ำอัดลมใหญ่ก็จะทำประมาณ 7-8 ขวดประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีขวดน้ำเล็กด้วยนะคะ ก็เป็นวัสดุเหลือใช้ ที่เราหาได้นะคะ ก็เป็นขวดเล็กขวดใหญ่ปะปนกันไปนะคะ ขออนุญาตล้างมือนะคะ เปลือกไข่ติดมือนะคะ ก็ ล้างมือสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราก็ทำต่อนะคะ ค่ะก็ เราก็จะเตรียมน้ำเปล่าใส่ขวดไว้นะคะ ไม่ต้องเต็มเนาะเพราะว่าเราจะได้เติม ไข่ที่เราผสมอยู่ตรงนี้นะคะ เติมไข่เข้าไปแล้วก็จะเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เป็นหัวเชื้อนะคะ แมลงวัน ก็จะเติมไอ้ที่ตั้งอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ ที่เป็นหัวเชื้อเนาะที่เราทำไว้แล้วที่เป็นแล้วแดงแล้วนะคะ ก็วิธีทำก็ไม่ยากเนาะพอดีกลวยของแม่หมูมันหายไปนะคะ ก็จะใช้เป็นแก้วแทนนะคะ เป็นแก้วพลาสติกนะคะ กลวยไม่มีก็หาอะไรอย่างอื่นมา ดัดแปลงทดแทนก่อนนะคะ ก็ได้เป็น <laughs> ถ้วยปีโป้นะคะ ขนมเยลลี่นะคะ ก็ปริมาณในการใส่เนาะ ก็เราก็สังเกตนะคะ แม่หมูก็รู้สึกว่าถ้าเราใส่เยอะหน่อย ก็เหมือนจะเป็นไวกว่าการที่เราใส่เจือจางเนาะ บางท่านก็สูตรของบางท่านก็จะใช้ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อ 1 ขวดน้ำอัดลมนะคะ แต่ที่แม่หมูใช้ก็จะ กะเอาทั้งนั้นเลยนะคะ ก็กะเอาเนาะ ก็ปริมาณสีของ ไข่ที่เราผสมลงไปก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะออกสีออกขุ่นๆนิดนึงนะคะ ก็ทำไข่5ฟองก็ได้หลายขวดอยู่เหมือนกันนะคะ ก็แม่หมูก็จะทำแบบนี้เนาะเราก็แค่ เทลงไปแค่นี้เองแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาเขย่านิดนึงแล้วก็นำไป ตากแดดเนาะนี่ค่ะ อย่างที่เราทำให้ดูเนาะก็มีการเขย่าเขย่าแล้วก็เราจะไปนำตากแดดทิ้งไว้นะคะสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เริ่มทำใหม่แบบนี้ก็ เกือบเดือนนะ แต่ว่าระยะเวลาที่เราจะมองเห็นความเปลี่ยนแปลงของ สี ว่าจะแดงหรือไม่แดงก็จะขึ้นอยู่ประมาณ 10 วันนะคะ จะเริ่มเป็นสีชมพูนะคะ ก็ไปนู่นถึงเดือนหนึ่งนะคะ ถึงจะแดงเนาะสำหรับใครที่ทำใหม่นะคะ แต่สำหรับใครที่ มีหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็นำมาใส่เหมือนแม่หมูได้เลยนะคะ สำหรับแม่หมูแล้วก็แม่หมูมีหัวเชื้อเยอะเนาะเพราะว่าเราทำไว้เยอะนะคะทำไว้เรื่อยๆเลยนะคะทำไว้ในสวน เอาไว้ใช้กับต้นพืชผักของเรานะคะ ไว้ผสมน้ำนะคะ ก็ เติมไปน้อยเกินไปเดี๋ยวก็เทเพิ่มอีกนะคะ คือยิ่งเราใส่หัวเชื้อเยอะมันก็จะแดงไวใช่ไหมคะก็ใส่ไปเลยเรามีของเราก็ใส่ไปเลยนะคะ นี่ แม่หมูก็ทำแบบนี้เลยแล้วก็ ปิดฝาแล้วก็เขย่าเขย่านำไปตากแดดไว้นะคะ สังเคราะห์ด้วยแสงตามชื่อของเขานะคะ ก็ การใช้ในการรดต้นไม้ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ แม่หมูก็ใช้กับต้นมะละกอก็คือเอาแบบเข้มๆเลยนะคะ เป็นขวดเขย่าเขย่าแล้วก็เทราดลงไปบนต้นมะละกอเลยนะคะ ต้นเล็กๆเนาะ แม่หมูก็ราดลงไปอาทิตย์ละ1 ครั้งนะคะ แม่หมูก็เขย่าเขย่าแล้วก็ราดลงไปบนต้นของมะละกอเลยนะคะ นี่ค่ะก็วันนี้ก็ทำได้เนี่ยค่ะจำนวนประมาณนี้นะคะ2 4 6 8 9 ขวดใหญ่ก็ได้9เลยนะคะ ขวดเล็กก็ได้ประมาณ10กว่านะ10กว่าขวดนะคะ ประมาณนี้เลยพอดี ชั้นตรงนี้ว่างนะคะ ก็เลยนำเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาวางซะเลยนะคะ แดดทั้งวันเลยนะคะ ตรงนี้ ค่ะแล้วก็นำมาตากแดดนะคะ ก็ ในแต่ละวันเราก็จะมาเขย่าแล้วก็มาเปิดฝาคลายแก๊สนะคะ ก็แก๊สก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ ก็ทำได้สบายๆเลยนะคะ ก็เวลาผ่านไปนี่จะแดงไวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรามีหัวเชื้อเนาะ ค่ะนี่ก็เป็นต้นมะละกออายุ2 เดือนของแม่หมูเนาะ ตอนแรกก็เหมือนท่าทีจะไม่ค่อยโตนะคะ แต่พอได้รับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปนะคะ รู้สึกว่า งามไวนะคะ เขียวขึ้นแล้วก็เหมือนจะ ยืดตัวเร็วขึ้นนะคะ นี่ สังเกตอันนี้ก็ทำไว้นะคะ ทำไว้กระจัดกระจายไว้เลยนะคะ ก็ขวดไหนแดงก็จัดไปเลยนะคะ ก็ เอาน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดลาดเลยนะคะ ไม่ได้ผสมอะไรเลยนะคะ ลดข้างบนต้นของเขาเลยก็ไม่มีผลทำให้ใบไหม้อะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็เห็นแต่งามนะคะ หลังจากที่คิดว่าจะปลูกมะละกอแล้วไม่ได้กินผลเนาะก็เห็นตอนนี้รู้สึกว่าดีใจนะคะ ภูมิใจเนาะเหมือนเขาก็เริ่มงามขึ้นนะคะ งามขึ้นเยอะเลยนะคะ ค่ะ สังเกตดูค่ะ ต้นแค่ 2 เดือนเนาะเห็นดอกแล้วนะคะ ที่เราปลูก 2 เดือนนะคะ เห็นดอกแล้ว อันนี้จะเป็นต้นเตี้ยเพราะว่าปลูกนอนไว้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ